เรามาดูกันนะครับนาฬิกาที่ Citizen จะมีเสียงเพลงเปลี่ยนทุก1ชั่วโมงมีทั้งหมด6เพลงนะครับ เป็นระบบ Radio Control นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพอครบ1ชั่วโมงเขาก็จะดังนะครับ ตัวนี้ก็ประดับเพชรจากชวาล็อกกี้นะครับ เปิดปิดเสียงเพลงได้นะครับเบาเสียงเพลงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เราก็ ตอน 11 โมงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยให้ฟังครบ6เพลงอันนี้เพลงที่2นะครับ เพลงที่3นะครับ เพลงที่4นะครับ เพลงที่5นะครับ เพลงที่6นะครับ อันนี้เพลงที่1ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะครับ ก็มี6เสียงเพลงนะครับตัวนี้ก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับ